หมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ที่นี่พามาถามความรู้สึกเจ้าบ้านเจ้าภาพเพิ่น สวัสดีพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
เป็นจั่งใดน้อครับ โอ้ สมาหมานแต่บัดนี้ เห็นอันนี้บ่ได้เด้นี่
เยอะๆใส่เข้ามา
ถ่ายได้อยู่เนาะ
ครับ
ถ่ายได้อยู่ดอกเนาะ
ตาก็บ่ขึ้นแล้วนี่
บ่ต้องคือนับเลยเอาสิแม่นตานับอันนี้นับ
เขียว อันนี้อันผู้เพิ่นว่าจ้างเพิ่นจัดมาติแม่นบ่ครับ โอ้ ปวดขา นั่งนำแหน่ มีวันที่ 12 เมษาได้มาอีกว่าติ
ครับผม
โอ้โธ่
อยู่นี่ครับ
เฮ้ย เก่งแท้วะ เอามันกว้างกว่านี้โลดเด้อ เทศกาลพี่น้องเราหลายปานนี้ ลูกหลานมายามบ้านหลายปานนี้
ครับน่าจะลักษณะเก่านี่นะ
แบบเก่า
เอาแค่นี้แหละ
สถานที่หม้องนี้บ่หรือสิไปสนามบอลพู้น
มันคุณพูด
ฝุ่น
มันเป็นฝุ่นครับ
นี่แหละนอนกินได้เลยนอนกินนั่งกินเลย
หม้องนี้ได้อยู่เดะเนาะ
ได้อยู่
พื้นสนามฟุตซอลเราสิบ่เสียติล่ะ แต่ว่าห้ามรถ บ่ให้เขาเจ้าขึ้นเนาะ
เอาไว้หันละ หิวข้าวเลย โอ้ย
แม่หิวข้าวแล้วออกงานเข้าเลย
เดี๋ยวมอน
ให้ค่าแรง
ไอ้ลาถูกดีถูกดี ถูกดี
วาย
สุดยอดเลย 12 เมษาเจอกันอีกพี่น้องครับ
เซียนเราขายของเรา
สถานที่หม้องนี้
แป๊บเดียวถึงแล้วแป๊บเดียว
คือเก่า
เซียนเราขายของ พอเหมือนเราขาย
เอา
ปีกายมาอันนั่นเนาะ ไอ้ดอกจานบานเนาะ
ดอกจาน ครับตั้งอยู่
ปีนี้มันเพิ่นบ่ว่างก็เลยได้ไม้มา ได้ไม้พัสลีกับนกพงศกร
เอาแม่หลาย
ใส่ปีใหม่จัดซุปีบ่ครับแข่งกีฬานี่ซุปีบ่
ทุกปีครับ ธันวาทุกปี
ครับจัดทุกปี จัดทุกปีแต่ว่าคันมี มหรสพนำจั่งซี้ก็
ครับ
เตรียมรับทรัพย์โลดผู้จัดก็ได้ผู้จ้าง
เท่านั้นใจ
ลูกหลานหลายอยู่แล้ว เอ้าผู้นั้นคือแล่นไปพู้น โอ้ ไปอาบน้ำวัดติหรือไปกลับรถ
เอาแมว
ต่างหากอันนี้ค่า
นี่เอาไว้ละ
โอ้เงินคุณ
ใจเดียว
ตั้งร้าน
ใจเดียว
ค่าตั้งร้านค่าเก็บของเยอะ
เอาฝากไว้ให้
ติดค่อยอะไร
พี่มอนฝากไว้ให้เดียวด้วย
นั่นไงเดี๋ยวอยู่โน่นเดี๋ยว
อะไรนะของใครอะไร
ให้เจ้าแหละไป
อันนี้ผู้เหมาร้านค้าติครับ
ทีบ
ถามนี่แม่นผู้เหมาร้านค้าบ่
แม่นครับ
ครับ
นี่ บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่า อันจ้างหมอลำเป็นของอันเทศบาลบ่ครับ
อย่างหมอลำมันเป็นของกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ก็เฮ็ดนำกันน่ะ
อ๋อ อ๋อของเทศบาลกำนันผู้ใหญ่บ้าน อันนี้ผู้เพิ่นเหมาสถานที่
ยังข่าวประมูลของข่อยเด้อจ้า
เหมาขายของครับ
ข่าวประมูลของข่อยเด้อจ้า
ผู้เพิ่นประมูลสถานที่ได้ครับ
มีเก็บด้วยอ่ะรู้ที่เก็บแล้วอ่ะ
นี่ได้ลังหนึ่งแล้ว
โอ้
ให้
ซอยดาวซอยดาว
สอยดาวใส่
ซอยดาวที่นี่อะไรซอยดาว
หาเงินเรื่องสอยดาวใส่
ดาวดาวซอยดาวเดี๋ยว
ฝากไว้ให้เดียว
รอบนานซื้อของ เดี๋ยว
เพิ่นได้คนหลายปานใดน้อมื้อคืนพอมีข้อมูลบ่
เดี๋ยวเอ้ย
เมื่อคืนครับ
ประมาณ
ประมาณ5,000
5,000 กว่า
5,700 5,800นี่แหละ
ป๊าดเกือบ 6,000พี่น้อง
ลูกนี่อะไรนั่นยันเบี้ยลงอยู่เลย
เกือบ
เออกำไร
ตอนบัตร
อาญะเลยเนาะมื้อคืนคนมันหลายเติบ
พอมันออกบัตรแข็งไปเยอะก็มันก็ ไม่ค่อยได้เยอะ
บัตรแข็ง
ผมว่าคันมันกว้างกว่านี้ก็สิได้กว่านี้อีกซ้ำซะได้บ่คน
เพิ่นเปิดไว้นะ
เพิ่นอันนี้เพิ่นหยุดไว้นำ
เลิกตีสองเลิกแล้วคืน เลิกเก็บตั๋วแล้ว
เออโอ้ติ ป๊าดตีสองเซาเก็บบัตรเลย
เลิกแล้วปกติสักตีสามครึ่งเนาะดีเนาะ
มัน มันเข้าบ่ได้
ค่าแรงใครเขา
มันเข้าบ่ได้
เหนื่อยแล้วนะ
เออ แม่มลมมาเนี่ยลมมาพัดขยะบัดนี้
เอาเลยนี่เอาเลยลงน้ำเลยนี่
เขาเลย
ย้อนแสงฝั่งนี้พี่น้อง
เอาที่อยู่
ย้อนแสงย้อนแสง ป๊าดคักแท้ได้คนเมื่อคืนประมาณเกือบ 6,000 เลยพี่น้อง ผู้ขาไลฟ์สดอยู่หน้างานก็ฮู้แต่ว่าหลายล่ะ คนเกือบ 6,000 ว่าก็ขาดอยู่ บ่หลายดอกคันมันเก็บบัตรคันเก็บยาวฮอดตีสองเพิ่นว่านี่แบบ 6,000 ขึ้น ฮอดตีสองเพิ่นเซาเก็บบัตรอยู่มื้อคืนครับ เจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ต
แข่งกันพี่มอนลงไทย1,000 กว่าบาทเลยน้ำแข็งมื้อเช้า เขาต้องลด
เอาไอ้หมอนเนาะ
นี่บรรยากาศ
ขอเพิ่นเอาเงินไปให้
ไปทางไหนอีกที่พ่อค้าแม่ค้ามื้อแลงมีหม้องไปบ่
คุณแล้วน้ำกันพุ่นติ
บ่ไปนำกันเหรอ
ไปพุ่นติ กันนี้คนเป็นตัดแม่ค้า ไอ้เป็นหมู่กันกับไอ้พ่ออยู่
อ๋อ ยอดไปนำกัน มื้อแลงก็สิอาญะคือกันนั่นล่ะมันเป็นมื้อเคาต์ดาวน์ซ้ำเนาะมื้อสุดท้ายมื้อคนสิเที่ยวซ้ำ
ผมมาสิหลาย ไปผมจะโทรหาเราผมได้ไป ผมได้ไปผมจะโทรหา
นี่ครับผู้เป็น
อ๋อไปเนาะ
ข้อมูล
ครับ
สถานที่
น้องก็ได้ไปพร้อมเวทีด้วยนี่ ฮะ ไปก็ได้ไปพร้อมเวทีนี่
ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ ฮอดตีสองเซาขายบัตรพะนะเมื่อคืนมันเต็มมันบ่มี หม้องเข้ามันก็กว้างอยู่เดะครับแต่ว่า มันคนหลายเนาะ ที่จริงคันทางหลังขยายได้ไปสุดนั่นแฮ่งเก่งแฮ่งแจ๋วแหล้วทีนี้มันมีแม่ค้ามาอยู่นี่แล้ว มันก็เลยฮอดแค่หม้อง ริมอั่นฟุตบาท ขยายสุดทางพี้เฮ็ดประตูเข้าทางใหม่ จั่งซั้นสิคืออยู่ 2 เมษาสงกรานต์ครับพ้อกันอยู่หม้องนี้คือเก่าเหมือนเดิม สิเป็นของเทศบาลผู้ใหญ่บ้านกำนันคือเก่าล่ะครับจัด ยอดสุดยอด คนมากองกันอยู่นี่หมด ได้ยินแต่ว่ามีหมอลำอยู่ใกล้ๆกันรัศมี50กิโลห้าคณะว่าซั่นมื้อคืน ทางอื่นจักเป็นจั่งใดบ่รู้คือกันครับแต่หม้องนี้อาญะครับมื้อคืน เก็บของใกล้สิแล้วมื้อนี้เดินทางประมาณ60โลครับบ่ไกลครับ ไปบ้านอีหล่าครับมื้อนี้บุญขึ้นบ้านใหม่ น้องอุ๋งอิ๋ง หมอลำเราก็แสดงอยู่โรงเรียนหม้องเก่า โรงเรียนบ้านหนองคูครับ พี่น้อง FC ไปบ้านรักเพิ่นก็สิไปกางเต็นท์อยู่ข้างบ้านอีหล่าแซวซะแหล้วเนาะ บรรยากาศดีอากาศดี กางเต็นท์นอนท่า โอ้ขยะบัดนี้
ไปป๋าปะ
ไปนำกันบ่นี่
แต่ก็สิสายแน่ป๋าเพราะว่าหนูต้องไป
อ๋อ
เดี๋ยวตามไปจ้ะ
เอาขุขันธ์ก็ได้ไปมื้ออื่นก็สิไปขุขันธ์กันตั่วมื้อฮื้อ หม้องเดียวกันบ่ล่ะ
มันเต็มแล้ว
เนี่ยบ่มื้อฮื้อเด้บ่แม่นเออมื้ออื่นนั่นล่ะฮึบ่แม่นมื้อฮื้อดอกมื้อแลงอยู่นี่มื้ออื่นไปขุขันธ์
หนูน่ะสับสนนำงานหนูฮอดลงลืมงานกว่า
เออ จั่งซั้นล่ะงานหลาย
เมษาสาวน้อยอยู่เด้ออยู่นี่
แม่น
แม่นบ่หนูยังว่าเดี๋ยวมันเบิ่ง
ได้ยินว่าอยู่นี่ล่ะ12 12
เลือกเขาที่ตายเลย
วันที่12 12เจอกันที่นี่ที่เดิมครับเทศบาลโคกจาน อ่างเก็บน้ำข้างอ่างเก็บน้ำนี่ครับ วัดหนองหวายวัดป่าหนองหวายครับสุดยอดบรรยากาศ แลงไปพี่น้องไปพ้อกันทางพุ่นเด้อโรงเรียนบ้านหนองคูบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งพุ่นล่ะครับ น้องโซนทางพุ่นไปเข้าดาวนับถอยหลังปีใหม่นำกันครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับจั่งพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายปูนๆ